ดีครับ นี่โยเอง หากทุกคนอยากคุยกับโย หรือจะติดต่องาน สามารถติดต่อได้ทาง Facebook หรือถ้าไม่สะดวกจะติดต่อใน ไอ จี ก็ได้นะจ๊ะ ติดต่อได้เลยนะ งั้นไปรับชมคลิปให้สนุกกันเลยนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Anger X ไฟว์ นะครับ ตอนนี้เราก็จะกลับมาเล่นกันในด่านที่สิบอีกแล้วซึ่ง part ที่แล้วที่เราได้ ผมได้เจ้าผมได้ซื้ออันนี้มา นี่ผมซื้อเพื่อนร่วมทีมมา อ่ะผมเรียกว่าเพื่อนร่วมทีมแล้วกันนะ เพราะว่าเราซื้อเพื่อนร่วมทีมมา ยิงซื้อเพื่อนร่วมทีมด้วย โอเค ปืน โอ้โหปืนใหญ่ ตอนนี้เราจะงดใช้หุ่นยนต์นะครับ เพราะว่าหุ่นยนต์เรา เพราะว่าผมไม่มีเงินไปพัฒนาหุ่นยนต์นะครับ <laughs> ไม่มีเงินเติมกระสุน ผมไม่มีเงินเติมกระสุนนะ แล้วก็เอาเรามาเติมปืนเลเซอร์ แล้วก็เรามีปืนอีกมากมายเลยมา ขอเติมก่อนแล้วกัน เติมกระสุนเยอะ นี่คือด่านที่สิบ โอ้ เพื่อนเรามาช่วยแล้ว โอเค เดี๋ยวฉันจะช่วยนายแล้วกัน ช่วยปกป้องนายด้วยนะ โอเค คนนี้เป็นคนถือขวานนะครับ จะช่วยเรา โอ้ มีเลือด เอช พี อยู่ด้วย มาเอา เตรียมปืนกันเลย โอ้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หุ่นยนต์เราเพิ่งใช้ เราใช้เป็นอาวุธสำรอง ไปแล้วพวกเรา ลุยจะมาเพื่อนช่วยหน่อย โอ้โห นี่ โอ้โห ปลาขวาน ปลาขวาน นี่ นี่ ทำลายเพื่อนฉันเหรอ อืม อืม ลูกคนเห็น เอช พี ข้างบนไหมว่ามันจะทำการลดลงนิดหน่อย โอ้โห สุดยอดเลยเพื่อน ไม่เป็นไร มีปัญหา อืม มันห้องวิจัยซอมบี้นี่ เพื่อนจัดการหน่อย ปลาขวาน ปลาขวาน เอ้ย ระวังอย่ามันโดนกัดนะ อืม นี่ นี่ เฮ้ย เมื่อกี้หูแทบแตก <laughs> มา เราต้องทำลายตู้ลักเก็ตตรงนี้ก่อน ตู้เก็บของก่อน เพราะว่าตู้ตรงนี้มันจะมีเงินเยอะมาก เรามีเวลาสิบแปดวินาทีครึ่ง ไป เราต้องรีบสำรวจก่อน อุ้ย หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ ระวัง ระวัง เอ้ย เอ้ย หุ่นยนต์ ไม่เป็นไร ฉันจัดการได้ โอ้โห เพื่อนเรานี่ไม่เกรงใจหุ่นยนต์เลย หรือมีสปาร์ต้า โอ้ย ฟันเหรอ ยิงยิงมัน ยิงมัน นั่นแหละ โอ้โห สวยเลยเพื่อน มา ไปขั้นต่อไปเอ้ย เอฟ บี ไอ มา นี่ นี่ โดนปืนเลเซอร์ไปหน่อย โอ้โห ปืน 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 ไหนตัวประกัน เนี่ย เนี่ย นี่ โอเค ถึงตัวประกันแล้ว โอ้ย ขอบคุณมากพวกคุณฝังคน มา จัดการต่อ มา ได้เวลา หุ่นยนต์ แต่เราห้ามใช้หมัดหรือว่าเป็นกระสุนเด็ดขาด เพราะว่า stamina เราใกล้หมดแล้ว อุ้ย แป๊บ นี่แน่ ตายซะ มาเร็ว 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 ฉันจะเป็นเกราะป้องกันให้ เราสามารถเพิ่มเพื่อน เพิ่มเลือดเพื่อนได้ นี่กระทืบมัน จะกระทืบมันเอง อืม โอ๊ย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 โดน เดี๋ยวหนาม โห ระวังนะระวังนะตัวประกันตัวประกันระวังตัวประกัน ตรงนี้จะเป็นจุดที่ใช้ก่อสร้างแน่ๆเลยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 ยิงมันยิงมันยิงมันอืม เราสามารถกระโดดได้ มาดิหุ่นยนต์มาเอ้ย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 ตายซะอืมฆ่ามันทันที ไปเร็ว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  ตอนนี้เครื่องบินเรารอเราอยู่นะรีบไปเร็วเข้าเอ้ยเอ้ย โอ้โห ไม่ได้หน่วยหนึ่งสองมาช่วยหน่อยมาช่วยเอาประกันออกไปเร็ว เอาไปเลยไปเลยไปเลย โอเคเขาเอาไปแล้วครับ ลุยโดดเลยพวกเรา ฆ่าหมดแล้วใช่ไหม อืมห้องน้ำไม่ค่อยมีอะไรเท่ากับว่าเราทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยโอ้โห ผู้ว่าจ้างของเราภูมิใจเรามากให้เงินมาตั้ง ห้าพันเก้าร้อย มันจะพอไหมเนี่ย <laughs> เออพออยู่พออยู่ หุ่นยนต์มาเลยโอ้โหแพงมากเป็นราคาตั้ง ห้าพัน เลยเหรออ๋อเราสามารถแบ่งแบ่ง เอช พี เราให้เพื่อนได้ครับอ๋อก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันแบ่งได้มาฟื้นแล้วกันโอ้โหได้มาแค่พันเดียวเอง มาจ้างเพื่อนหนึ่งคนเดี๋ยวเราจะจ้างเพื่อนมือระเบิดสักหน่อยดีกว่ามีใครมั้งมีมีมือระเบิดมี ปืน ปืนอันนี้ปืนปืนระเบิดเอออันนี้คือปาระเบิดปืนระเบิดแล้วก็มีฟันในหุ้ยฟันในมีด้วยมีลูกซองแล้วก็มีคนยักษ์ด้วยคนยักษ์นี่ถือว่าต้องใช้เงินเยอะมากเลยนะ เราต้องช่วยเหลือตัวประกันให้พร้อมย่าเอ้ยนี่ มาไปทางนี้เฮ้ย ฝากจัดการด้วยนะฉันจะจัดการข้างในเอง ได้เลยเพื่อน เอ้ยนี่ เข้ามา เข้ามาหืมใครจะฟ้าใครจะฟ้า ใครจะฟ้าไหมหืม มาสิเอ้ย มาสิวะเอ้ยเอ้ยนี่ เข้ามาเอ้ยกระโดดเก่งเหรออืมเคี้ยวพุ่งเก่งเหรอมาแล้วเพื่อน นี่แน่ยิงเพื่อนฉันเหรอนี่ฟันเพื่อนฉันเหรอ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  กระโดดอย่างเดียวก็ไป ตรงนี้ล่ะทางตัดอีกแล้วนี่นี่ทำลายให้หมดทำลายให้หมดครับ ทำลายให้หมดอย่าให้เหลือแม้จะซาก โอ้โหผู้ว่าจ้างน้ำตาแตกอือหือคุณที่ทำงานได้เร็วมากจากการศัตรูแปดสิบตัวแล้วก็ชุดตัวประกันหนึ่งคนและคุณใช้เวลาสิบนาทีสามสิบแปดวินาทีในการทำภารกิจอือหือผู้ว่าจ้างน้ำตาแตกก็เลยให้เงินมา หกพันหกร้อย บาทถ้า ถ้าคุณอยากได้ฟองถ้าคุณอยากได้คูณสองเพิ่มก็สามารถดูโฆษณาได้แต่ผมไม่ดูเด้อโอ้โหไม่ยังไม่ทันตั้งตัวด่านนี้เหมือนเดิมฮะ ฟังหารศัตรูอุ้ย เอ้ยเราใช้หุ่นยนต์เลยโอ้โหหน้ากากแตกแล้วไม่ทันได้ทำอะไรเลย ป่าพวกเรา ได้เวลาลุยกันแล้วเฮ้ย นี่เนี่ยกระทืบมัน ต้องกระทืบสองรอบมั้ยเนี่ยเพราะว่าศัตรูมันตายยากมาก เอ้ยโอ้โหกระทืบทั้งสองรอบ อืมห้องวิจัยอีกแล้วเหรอ เราใช้ร่างธรรมดาดีกว่าขี้เกียจใช้หุ่นยนต์ ลุยแล้วพวกเรานี่นี่ไปฝึกแปมแฝงเลเซอร์โดนแฝงเลเซอร์หน่อย ห้องนี้ไม่มีอะไรครับเป็นแค่ห้องธรรมดาทั่วไป เอ้ยเอ้ย ทางช่วยยิงสนับสนุนให้เอ้ย เอ้ยนี่เนี่ย ไปเร็ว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  นี่นี่ โอเคห้องวิจัยหุ่นยนต์หุ่นยนต์ปับปับปับนี่หุ่นยนต์เนี่ยหน้าที่ท่านจัดการเอง เอ้ยตายซะตรงนี้อาวุธอาวุธพร้อมมากเลยเนี่ยเอ้ยเอ้ย ไอ้นี่ อาวุธพร้อมมือกันมากไอ้พวกนี้เอ้ยเอ้ย ปกตินี่ปืนเลเซอร์เรายิงหนึ่งนัดเนี่ยมันตายแล้วเนี่ยนี่มันต้องยิงสองนัดเลยนะ แต่ดีนะมีเพื่อนมาช่วยขว้างขวางสนับสนุนเพิ่ม ฮิวเพื่อน เอาเฮ้ยเพื่อนมาเร็วเพื่อนมาเร็ว ทำไมนายไม่เข้ามาเล่าโทษทีโทษที เอ้ยโอ้โหปืนอย่างแรง มันใช้ปืนระเบิดนี่หว่าก็ว่าอยู่ทำไมมันกระเด็น สวยแล้วพวกเรามันใช้ปืนระเบิด ก็ว่าทำไมตัวผมมันกระเด็นฮะ ตัวประกันอยู่นี่ไง โอ้ยขอบคุณมากเลยนะ โอ้โหพลังเดอะฮักพลังเดอะฮักเหรอ พวกเราทำลายให้หมดอย่าให้เหลือในพวกนี้มันเป็นข้อมูลสำคัญมากอย่าให้พวกนั้นเหลือเด็ดขาด ต้องทำลายต้องทำลาย ทำลายให้หมดทำลายให้หมด กล้องส่องวิทยุด้วยนี่ทำลายหมดฟะ โอ้ย มามาดิครับมาดิครับอืม โอ้ยหุ่นยนต์อยู่ข้างนอกได้ไงเนี่ยระวังนะหุ่นยนต์ damage แรงมากโอ้โหปืนระเบิดปืนระเบิดมาดิครับ ฝัวแล้ว เล่นอย่างนี้ใช่ไหม อยากเล่นอย่างนี้เหรอก็เข้ามาเฮ้ยเข้ามาดิเข้ามา เข้ามา คือปืนระเบิดนี่มัน damage แรงมากเลยนะโอ้โหไม่ตายกันเนี่ยไม่ตายเหรอเอาหมัดไปกิน โอเคมาถึงจุดหมายแล้ว โอ้โหได้เงินแค่ห้าพันหกร้อยไม่เป็นไรโอ้โหได้เงินมาตั้งสองหมื่นบาทท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวผมว่าจะซื้อลูกฟอง เออลูกฟองอันนี้อันนี้เป็นลูกฟองระเบิดนะเออผมจะซื้อดีกว่าแล้วก็ส่วนแล้วก็ซื้อเลเซอร์ด้วยถือว่าดะ โอ้โหคือแบบสุดยอดมากไอ้พวกนี้ เออเอาอะไรต่อนะ เรายังไม่ได้ซื้อระเบิดอะมาเดี๋ยวเราเล่นตาหนึ่งดีกว่าเราจะได้เก็บเงินซื้อระเบิดกัน ศัตรูเพียบเอ้ยเอ้ย อืม มันซ่อนอะไรไว้ทำไมปืนเยอะขนาดนี้ เราเอาปืนแบบธรรมดาดีกว่ามาเอาปืนธรรมดาก่อน เพราะว่าเราใช้ปืนเลเซอร์มันเปลืองครับ เปลืองมากแถมช่วงนี้มันราคาแพงด้วยปืนเลเซอร์เนี่ย thank you เพื่อน นายจัดการหลังฉันจัดการหน้า ฉันจัดการหลังก็ได้วะ <laughs> อยู่นี่ไง เดี๋ยวก่อน เอาจริงดิ โรงงานอีกแล้วเหรอ โอ้ย โรงงานผลิตซอมบี้อีกแล้ว แบบนี้เราต้องใช้ อ่ะ มีดสปาร์ตา โอ้โห มีร้านค้าเปิดตรงนี้ด้วยแฮะ โอ้โห พวกมันนี่เลือดเยอะฝุดๆเลยนะเนี่ย โอเค โอ้โห มีตรงนี้เหรอเนี่ย สงสัยเล่นเล่นนานมากๆแน่เลยแบบนี้ ตรงนี้มีหลายๆอย่างไงตรงนี้ล่ะ ทำไมมันทำอะไรมันทำอะไรมัน เอ้ยอย่าโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวอ่ะ โอ๊ย